สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วใน Thai Review อี พี ที่ สามสิบเก้า ของจริงแล้วคราวนี้ไม่ลืมละ อ่าแล้ววันนี้เราก็มากับหน้าสด ซึ่งก็คงจะเดาได้ว่าพอมากับหน้าสดแล้วเราจะมารีวิวอะไร นั่นก็คือตัวนี้เลยจ้า Sasi จ้า เออ นั่นก็คือ Sasi ตัวใหม่นั่นเองนะจ๊ะ เขาเป็น บี บี กับ primer เออ มาในสองอย่างในหนึ่งซองนะจ๊ะ เออ มาอ่านชื่อเต็มๆเขาหน่อยดีกว่าว่าคืออะไรนะจ๊ะ เขาคือ Sasi Bright and Blur Duo บี บี Primer นะจ๊ะ แพ็คคู่ บี บี และ Primer งานผิวสร้างได้ในซองเดียว เขาบอกอย่างนี้เลยว่างานผิวสร้างได้ในซองเดียว มัน มันมาก เออ อ่ะ เรามองมาอ่านข้างหน้าดูหน่อยเนาะว่าเขาเคลมอะไรบ้างนะ เบลอร์ผิวเนียน ปกปิดเป๊ะ สองงานผิว สองขั้นตอน โอ้ย นะ step หนึ่ง step หนึ่ง เบลอรูขุมขนสร้างผิวเรียบคุมมันสุด primer ศูนย์เปอร์เซ็นต์ซิลิโคน ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์พาราเบน ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำหอมนะ ก็คือใครแพ้ได้พวกนี้ที่กล่าวมาก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ คือไม่มีเนาะ step สองคือปกปิดเนียนกริบ บี บี เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ สามบวกนั่นเองนะจ๊ะ อ่า นี่คือหน้าซองเขาเขียนไว้ อ่ะ เราลองไปอ่านคำเคลมเต็มๆหลังซองดูบ้างดีกว่านะจ๊ะ อ่ะ step หนึ่ง primer เตรียมผิวให้ชุ่มชื้นพร้อมไปต่อด้วย primer ช่วยเบลอรูขุมขน พร้อมบำรุงให้ผิวหน้าเนียน matte คุมมันตลอดวันเตรียมผิวสวย perfect ขั้นสุด โอ้ยเขาเคลมแบบเลิศมาก คราวนี้คือแบบไม่ได้มาแบบเด็กๆนะ มาแบบดูเป็นผู้ใหญ่ลุคแบบขึ้นมหาลัยแล้วนะ ไม่ได้อยู่มต้นแล้วนะ เออ นะ step สอง บี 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 เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย สร้างงานผิวฉ่ำสวยหน้าเนียน bright ตลอดวัน พร้อม พร้อมพร้อมและ เอ้ย พร้อมคุมมันและปกป้อง ผิวหน้าจากแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ สามบวกนั่นเองนะจ๊ะ เออ เข้ามาในปริมาณนะ ทั้งสองอย่างเลยในซองเดียวเนี่ยคือประมาณสามกรัมเท่ากันทั้ง primer แล้วก็ บี บี นะคะ เออ นี่ก็คิดว่ามัน มันเขาไม่ได้ให้มาเต็มซองนะ จะบอก เขาเขาให้มาประมาณประมาณตรงเนี้ย ประมาณเนี้ย เออ ตรงเนี้ยพอดีเลย น้อยไปหน่อย น่าจะให้เต็มซองนะ เออ อ้อ นางมาในราคา ห้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ เออ ตัวนี้ได้มาจากใน EVEANDBOY นะคะ อืม น่าหาใน EVEANDBOY น่าจะง่ายสุดแล้วนะ ตอนนี้นะ ไปเข้าไปที่เคาน์เตอร์ Sasi ก็จะเจอตัวนี้เลยนะ อ่ะ เรามาลองปาดกันดีกว่า อ่ะ เราลองที่เริ่มที่ตัว primer step one นะจ๊ะ ว่าแบบจะเป็นยังไงนะ วิเขาเป็นเนื้อใสๆ ใสๆขุ่นๆ คุณคะ อุ้ยเป็นหนืดหนืด อุ้ยเป็นหนืดหนืด เหมือนลิปบาล์มอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยเสียดาย อยากทากับหน้าจังเลย อ่ะ เราก็ลองเกลี่ย ก็เกลี่ยไม่ยากมาก แต่ก็ข้นอยู่ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง เออ พอทาแล้วจะรู้สึกแบบ เหมือนเอาน้ำมาลูบ ดี finish ดี ชอบเลย ในตอนแรกเขาจะเป็นข้นๆเนาะ อ่ะ นี่ก็คือหายไปละ ไม่มี ไม่มีกลิ่นจริงๆ เป็นแบบกลิ่นแบบน้ำๆสะอาดๆนะ ไม่มีกลิ่นน้ำหอมเลยจริงๆ อ่ะ แล้วเรามาลองที่ step ที่สองก็คือตัว บี บี กันนะ ก็คือลงไปตรงนี้เลยนะ primer ดูซิว่ามันจะช่วยยังไง อุ๊ย ขาวไหมอะ กลางๆละกัน ผิวแบบขาวเหลือง น่าจะใช้ได้ ขาวเหลือง ไม่ได้แบบ แต่ก็ดูขาวอยู่อะ ผิวสีเข้มอาจจะไม่เหมาะนะคะ เออ เกลี่ยตรงนี้แล้วกันจะได้ดูได้เห็นว่าความแตกต่างของมันเป็นยังไง เกลี่ยง่ายนะ แป๊บเดียวก็เรียบเนียนละ นิดเดียวเอง ปรับผิวให้ดูไบรท์ขึ้นจริงๆ สว่างขึ้นจริงๆ แต่มันก็ดูขาวขึ้นด้วย เป็นโทนเหลืองนะคะ ไม่ ไม่ใช่อมชมพู เป็นขาว ขาวเหลือง อ่ะ นี่ก็คือข้างที่ทา ในนี้ก็ไม่ได้ทา สังเกตได้เลยว่าตัวนี้จะดูเรียบเนียน แล้วก็สว่างไบรท์ขึ้นมาหนึ่งเฉดนะ ไม่ได้ดูลอยมากจากตรงนี้นะ มันจะดูกลืนๆกันเนาะ แต่ตัวนี้เขาจะดูแบบมีความแบบไบรท์ขึ้นมามากกว่าฝั่ง ฝั่งนี้ เออ อืม ถือว่า เออ ก็ดูดี อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาทาที่หน้าเลย เพราะไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองทา primer ทั้งสองหน้าทั้งหน้าเลยนะ แล้วก็ลงด้วย บี บี ทั้งหน้าด้วยเหมือนกันเลยนะ ไม่ไม่แบ่งแยกฝั่งนะคะ เออ มาเจอกันจ้า อ่าแล้วก็กลับมาแล้วนะจ๊ะกับ finish นะจ๊ะ เป็นยังไง เฮ้ยเขาปกปิดได้ดีอยู่นะ เห็นป่าวว่ารอยสิวตรงเนี้ย หายไป แต่อันนี้คือบิวเพิ่มนะ บิวเพิ่มหน่อย ก็แบบว่าจริงๆพอตอนที่ทาลงไปมันก็จะปกปิดได้ระดับหนึ่งแล้ว แต่มันจะเห็นรอยจางๆอยู่ เราก็บิวเพิ่มอีกนิดนึง แตะๆเนี้ย มันก็แทบจะเลือนหายไปเลยนะ เออ หน้าดูเรียบเนียนแล้วก็ เกลี่ยเนี่ยหนืดๆหน่อยแต่ไม่เป็นคราบเลย ไม่เป็นรอยรอยรอยเส้นๆเลยนะ เกลี่ยได้ง่ายเกลี่ยได้แบบ smooth ดีนะคะ แล้วก็ไม่แบบไม่กังวลใจแบบถึงแม้จะใช้นิ้วมือก็ไม่ได้เป็นคราบ รอยนิ้วมือนะพอเกลี่ยเกลี่ยเสร็จเนี่ยก็จะดูเรียบเนียนไปกับผิวเลย ส่วนเรื่องสี อืม สว่างแหละ เกือบเกือบจะลอยแล้ว แต่ว่าคิดว่า contour เนี่ย contour แล้ว จบแล้วเนี่ย มันก็ไม่ไม่น่าจะลอยขนาดนี้ contour อะไรเสร็จแต่งหน้าอะไรเสร็จมันก็น่าจะเข้าที่มากขึ้นกว่านี้เนาะ ซึ่งมันก็จะดูโดดเด่นกว่าคอนิดนึง ต้องยอมรับว่ามันโดดเด่นกว่าสีตัวนิดนึง เพราะว่ามันแบบสว่าง bright มาก กระจาย ค่อนข้างจะต้องขาวนะ ถึงจะใช้ได้ผิวเข้มสองสีอาจจะไม่รอดเลย นะคะ พูดตรงนี้ตรงๆเลยว่าอาจจะไม่รอด อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองแต่งหน้าดูว่ามันจะแต่งหน้าได้ง่ายขนาดไหนนะคะ เออ เดี๋ยวจะกลับมาเจอกันตอนที่แต่งหน้าเสร็จ จ้า อ่า แล้วก็กลับมากับ Finish Look นะจ๊ะ เออ เป็นยังไงบ้าง อ่ะ พอ contour แล้วมันก็ดูแบบ ดูไม่นี่มากขึ้นเนาะ ดูแบบมีกรอบมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้ดูแบบโดดลอยมากจากกันมากขึ้นนะ อันนี้คือไม่ได้เซ็ตแป้งช่วยอะไรเลยนะ ก็คือมีแต่รองพื้นเพียวๆเลยวันนี้ก็จะ ลองพื้นพื้นเออลองพื้นเพียวๆเลยนะ อืม เราก็จะมาดูการติดทนกันว่าจะตกร่องไหมเป็นคราบไหมแล้วก็ติดทนนานแค่ไหน คุมมันได้มากน้อยแค่ไหน แต่โดยรวมตอนนี้ finish เนี่ย เขาก็ matte แต่เป็น matte ที่แบบชุ่มๆนะวาวๆเห็นจะเห็นได้ว่ามีความวาวๆนะ เออจากข้างจมูกนะ มันจะไม่ได้ matte ไปเลยแบบผิว matte แบบเอียดเลยอะไรอย่างนี้นะ มันจะคงความชุ่มชื่นไว้อยู่นะคะ เออแต่ว่าโดยรวมก็ สีอาจจะสว่างไปนิดนึง ถ้าทำเพื่อคนไทยก็อาจจะต้องปรับสีลงมาอีกนิดนึงนะคะ เออโดยรวมแล้วโอเคดีรู้สึกว่าแต่งหน้าได้ลื่นดี แล้วก็ตัว primer เนี่ยทำให้ดูแบบว่าเหมือนรองพื้นจะดูเอ้ primer จะดูทำให้สีเครื่องสำอางดูแน่นขึ้นชัดขึ้นนะ แต่ก็ไม่รู้จะทำให้ติดทนไหมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้จะไปทำงานสายแล้ว เดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวก็มากลับมาเจอกันตอนเย็น ไม่ใช่แค่เย็นสิทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเลยนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันว่าน่าจะยังอยู่รอดไหมจนถึงสามทุ่มนะจ๊ะ เจอกันจ้า อ่าทุกคนกลับมาแล้วหัวกระเซาะกระเซิงมาก แม่โอ้ยทำงานหนัก ทำงานมากกว่าสิบเอ็ด สิบสองชั่วโมงนะจ๊ะเออกลับมาแล้วกลับหน้าตอนนี้ สังเกตเห็นไม่รู้พวกคนจะเห็นไหมว่าเออมันมันเฟดการปกปิดไปแล้วเนาะ แล้วก็มีตกร่องรูขุมขนนิดนึงแล้วก็ข้างจมูกแล้วก็ใต้คาง ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเอ่อคราบขาวๆเนาะ นั่นก็คือคราบของรองพื้นนั่นเองนะจ๊ะแล้วหน้าก็มันแบบ อืม มันมากมันไม่ไหวเพราะว่าสิบเอ็ดชั่วโมงไม่ได้ซับเลยไม่ได้ซับเลยจริงๆนะจ๊ะ เออ คือ พูดถึงการ ปกปิดเนี่ยมันเฟดลงก็ไม่น่าเกลียดมากเนาะ เออแล้วก็การตกร่องเนี่ยก็ไม่ตก ตกร่องบริเวณรูขุมขนหน้าแก้มอะเนาะ ก็เป็นรูขุมขนที่ใหญ่แต่ว่าส่วนอื่นก็ไม่มีตกร่องอีกนะแล้วก็มี เอ่อที่เป็นคราบเน้นๆเลยก็จะเป็นข้างจมูกเห็นไหม แล้วก็จะมีรูขุมขนแล้วก็ใต้คางนั่นเองนะจ๊ะเออส่วนแมส อันนี้ก็จะเป็น แมสที่ใส่ทั้งวันนี้นะ ถือว่าใน กรณีที่ไม่ได้ทาแป้งเลย ถือว่าติดออกมาน้อยนะตรงเนี้ย นี่นี่ถือว่าน้อยนะ มันอาจจะสีอ่อนด้วย เพราะว่าสีมันเบอร์สว่าง แต่ว่า เฮ้ยนี่ก็ให้ภาษีเขาตรงที่แบบว่า เออ เราไม่ได้ไม่ได้ทาแป้งเลยไง เออ ถือว่าติดทนในดีในระดับหนึ่ง ถ้าได้การ เออ ได้ทั้ง primer เอย รองพื้น บี บี ตัวนั้นเอย แล้วก็มา เออ เออ แป้งฝุ่น translucent แล้วทับด้วยแป้งรองพื้นอีกที คิดว่ามันน่าจะติดทนมากกว่านี้ แล้วก็ให้ความปกปิดเนาะ แล้วก็คุมมันมากกว่านี้เนาะ แต่อันนี้มันคือรองพื้นแล้วก็ primer เพียวๆเลย มันก็ อืม ก็ทำได้ประมาณนึง อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาซับหน้าให้ดูกันว่า เอ่อ ความมัน สิบเอ็ด ชั่วโมงผ่านมาไม่ซับเลยไปขนาดไหน มาดูกันจ้า อ่า แล้วนี่ก็คือซับมาแล้วนะจ๊ะ เออ เอาล่วงไปแล้ว สังเกตได้ว่าก็จะติดมาเป็นธรรมดา วันมันก็สิบเอ็ดชั่วโมงมาแล้วเนาะ มันก็ต้องมีหลุดมั่งแหละ อืม ก็ ถือว่ายังไงอ่ะ ไม่ได้เกณฑ์แบบประทับใจขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แย่มากอยู่ระดับกลางๆละกันสำหรับตัวนี้อะเนาะ เออ ต้องพูดก่อนเลยว่า เขา เขายังแบบ เขาเป็นแบรนด์ไทยที่ยังทำ ทำไมยังทำเฉด ค่อนข้างขาวออกมาอีก ทั้งๆที่ก็รู้ว่า คนไทยอ่ะ ไม่ได้ขาวขนาดนั้น แต่ก็ยังทำเฉดขาวออกมาอีก แล้วก็สอง เขา <laughs> มันร่วง เขาให้มาน้อยไปหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่ามันให้มันสองอย่างก็เลยให้อย่างละสามมิลลิลิตรมา หรือเปล่า หรือน่าจะให้ สามจุดห้า เนาะ เพื่อความคุ้มเพราะว่าราคามันก็ ห้าสิบเก้า นะ ปกติรองพื้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า ใช่ไหม เออ หรือเขาเคลมว่ามี primer ดีๆ อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้ สองก็คือ ไอ้สามก็คือ สอง สามก็คือมันตกร่อง ตอนแรกๆอ่ะ พอทาไป finish อ่ะ มันเหมือนจะดี มันเหมือนแบบกลบรูขุมขนแล้วก็ทาไปแล้วเนียน อันนี้ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้ลงแป้งอะไรเลยด้วยหรือเปล่า แต่ว่า มันตกร่อง มันตกร่องรูขุมขนชัด แล้วมันเป็นขาวๆข้างในรูขุมขนนะ เธอเข้าใจไหม พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันดูน่าเกลียด ฉันไม่อยากแบบเปิดแมสให้ใครเห็นเลย เออ ก็ตัวนี้เนาะ อืม แล้วก็เออคุมมัน คุมมันไม่แย่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ย ดูดู dewy สวย แต่ไม่ได้ดูมันแหลบขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ ไม่ได้ซับหน้าเลยอ่ะ มันก็เลยมันมาก มันมากเนาะ เออ ก็เขาก็คุมมันได้โอเคอยู่ แต่โดยรวมแล้วอะเรายังไม่ประทับใจขนาดนั้น แต่ว่ามันไม่ได้แย่เลย อาจจะเหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตคล้ายๆเราก็คือทำงานอยู่ในแอร์ อยู่ในห้าง อยู่ในออฟฟิศ ไม่ได้เจออะไรรุนแรงเนาะ ก็คือสมบุกสมบันมันก็อาจจะยังไม่เหมาะอยู่ดี อาจจะเหมาะนะนักเรียนนักศึกษา ก็คือเหมือนแบรนด์ที่เขาเน้น target ตรงนั้นเนาะ มันก็ อืม ให้ถ้าให้คะแนนก็คงให้แบบประมาณ เจ็ดละกัน เจ็ด หกถึงเจ็ด สำหรับตัวนี้ ยังไม่ว้าวขนาดนั้นนะคะ สำหรับคนที่เหงื่อออก เหงื่อ เหงื่อ เหงื่อออกมากอย่างเรานะคะ เออ แล้วก็หน้ามันมากเนาะ มันยังไม่ได้ประทับใจขนาดนั้น แล้วก็เฉดสี เขาควรจะทำเฉดสีให้มันใกล้เคียงคนไทยมากกว่านี้ เช่นนี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ผิวเข้ม ไม่ได้ผิวแทน ก็เป็นคนขาวเหลือง แต่มัน นี่ก็คิดว่านี่มันยังขาวไป แต่ว่าไม่ถึงกับวอก อืม แต่บางคนอาจจะชอบ เพราะว่าไม่ได้ต้องการให้มันหน้า เอ่อ ผิวหน้ามัน เท่ากับรองพื้นขนาดนั้น มันจะดูแบบหมองไง เขาต้องอาจ อาจจะอยากไบรท์มากกว่านี้ อ่ะ มันก็แล้วแต่เนาะ สำหรับน้องตัวนี้ หกถึงเจ็ดนะจันจ้ะ เต็มสิบนะ สำหรับตัวนี้นะคะ เออ อ่า สำหรับวันนี้จบไวเนาะ เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าทำยาวก็ไม่มีใครอยากดู <laughs> แต่ถ้าคลิปหน้า เออ ใครอยากติดตามชมว่าคลิปหน้าจะรีวิวอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติชมให้ด้วยนะคะ เออ แล้วสำหรับใครที่อยากโดเนทเป็นกำลังใจให้กระเทยน้อยๆตัวนี้นะคะ เออ มีกำลังเงินซื้อเครื่องสำอางต่อไปนะ โดเนทได้ทางด้านล่าง ขึ้นให้เลยจ้า เออ แล้วกลับมากับ กลับมากับ กลับมาพบกันใหม่ใน เออ คลิปหน้านะจ๊ะ ว่าจะมารีวิวอะไร สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย